แม่บ้านสมนึกหยุดยืนตรงหน้าประตูห้องคลอด หมอกควันเล็กๆ จากเครื่องฆ่าเชื้อยังล่องลอยบนอากาศอยู่ แม้จะดึกดื่นจนกะดึกเงียบสงัด แต่เสียงจอหมุนเวียนอากาศยังดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอสบตากับเตียงคลอดโบราณ ปีก่อนผ้าปูถูกเปลี่ยนใหม่ แต่คราบแดงสดกลับลอยเด่นอยู่ตรงกลาง เต็มไปด้วยลวดลายซับซ้อนเหมือนเลือดถูกลากเป็นทางยาวจนถึงขอบผ้า นิ้วเรียวแตะลงบนผ้าปู แรงเย็นของเลือดทำให้เธอสะดุ้ง เสียงยางถุงมือครืดเมื่อเธอดึงผ้าออกมา แต่เมื่อกางผ้าเต็มยิ่งขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิม เพราะมือเธอเช็ดจนร่องรอยคราบเก่าจางหายไปหมด ทว่าเมื่อวางผ้ากลับที่เดิม คราบแดงกลับเหมือนเดิมเป๊ะ ราวกับไม่เคยถูกแตะต้อง แสงไฟฉุกเฉินกระพริบวูบหนึ่งดับลงกระทันหัน ปล่อยให้เหลือเพียงแสงไฟเพดานกระพริบระยิบระยับจนตาลาย หวาดหวั่นในอกสมนึกเต้นแรง เธอกวาดตามองมุมห้อง หูได้ยินเสียงฮัมเบาๆ จากฝั่งมุมขวา ใต้ท่อระบายอากาศ หัวใจเธอเต้นโครมคราม เงยหน้าขึ้นมองท่อนน้ำและฝ้าเพดานที่หลุดกร่อน มีรอยแตกเล็กๆ เหมือนรอยขีดเขียนด้วยของแหลม เขียนเป็นรูปรอยนิ้วจางๆ บนฝุ่น สมนึกก้าวถอยหลัง มือสั่นด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าแทบซีด มี มีใครบ้างไหม เสียงเธอเบาหวิว แต่ไม่มีใครตอบนอกจากเสียงหัวใจตัวเองกระหน่ำในอก เธอย่อตัวลงคุกเข่า เงยหน้ามองใต้เตียง ด้านในมืดสนิทจนไม่เห็นสิ่งใด นอกจากเงาขอบเตียงที่ทอดยาว
พยาบาลแอนย่องเข้าห้องคลอดอีกครั้ง เมื่อตะปรบแสงไฟฉุกเฉินไว้ เธอเห็นผ้าปูเตียงขาว ลายเลือดเดิมยังเปื้อนแดงสดเหมือนม่านหมอก เคลื่อนผ่านพื้นที่ หัวใจเธอเต้นรัวจนรู้สึกเหมือนเลือดในกายเองก็เดือดพล่าน มือข้างขวายกขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ เมื่อเตียงคลอดใต้แสงเพดานที่สั่นพล่า เริ่มกระดกขึ้นลงเล็กน้อย ราวกับมีแรงชนิดหนึ่งพยายามลุกขึ้นจากซากเหล็ก แอบเล่นอะไรเหรอ เธอครางเบาๆ หยาดเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผาก แม้เสียงพูดจะพยายามให้ดูเป็นความกล้า แต่ปลายเสียงสั่นไหว ครืด เสียงล้อเหล็กบนพื้นกระเบื้อง ส่งเสียงเล็กจิ๋วแผ่วๆต่อเนื่องเป็นจังหวะตกผลึกใจ แอนชะงัก หันมองขอบเตียง เห็นรอยถลอกเล็กๆ ราวกับเพิ่งเคลื่อนผ่านเมื่อกี้นี้ ทันใดนั้น เสียงทารกแรกเกิดร้องไห้ดังแผ่วแผ้วทะลักความเงียบเข้าหู แอนไม่กล้าหายใจ เธอก้าวถอยหลังเกาะเข้ากับขอบหน้าต่าง เสียงกรีดก้องกังวานมาจากใต้เตียง ไหลควบคู่กับจังหวะคลืดรัวขึ้นเป็นสองเท่า เล็บเธอข่วนกระตกจนเกิดรอยขีด โอ้ย เธอหันควับรีบวิ่งชนตู้อุปกรณ์ ดึงลิ้นชักออกมา เสียงลิ้นชักเหล็กปะทะพื้นดังสะท้อนเป็นกังวาน ในความมืดข้างเตียง ที่ขอบม่านเงาเรือนราง แอนเห็นเงาร่างโปร่งใสของเด็กทารกนอนดิ้นอยู่ในอ้อมแขนอากาศ ใบหน้าซีดเพราะความหวาดกลัวตะงาน น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อเสียงร้องนั้นทวีความดัง มันไม่ใช่แค่เสียงจากลำคอทารก แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่พลัดพรากจากโลกนี้ แอนคว้ากุญแจห้องฉุกเฉินแน่น ดวงตาจดจ่อเฝ้ามอง เธอถอนหายใจลึก รู้แล้วว่าสิ่งที่ขยับอยู่ใต้เตียงไม่ใช่ลม แต่คือจิตวิญญาณที่ยังอาลัย หมอภูวดล ช่วยด้วย เธอตะโกนเสียงแผ่ว วางสายวิทยุคุยเวรไว้บนเคาน์เตอร์ แล้วหยัดตัวเดินเข้าไปช้าๆ จังหวะนั้นเอง แสงไฟเพดานดับสนิท ทิ้งให้ห้องคลอดจมในกองเงา เสียงครืดและร้องไห้เข้มข้นจนหัวใจแทบแตกสลาย แอนยืนนิ่ง สัมผัสได้ถึงแรงกดอากาศรอบตัว เธอสูดหายใจลึก เตรียมรวบรวมความกล้า และก้าวเข้าไปปลดปล่อยความลับใต้เตียงคลอดนั้นอย่างสุดหัวใจ
และเธอ ก้าวเข้าไปปลดปล่อยความลับใต้เตียงคลอดนั้นอย่างสุดหัวใจ แสงฉุกเฉินยังไม่กลับมา แอนดึงประตูห้องเก็บเวชภัณฑ์ออก ช้าๆ ให้เหลือเสียงประตูเสียดสีกับวงกบก้องอยู่ในห้องคลอดเปล่าเปลี่ยว ต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ เธอกระซิบกับตัวเอง หัวใจยังเต้นแรงเป็นจังหวะสองเท่า เธอตามนายแพทย์ภูวดลที่เพิ่งมาถึง เขาถือแฟ้มประวัติออกมาจากห้องเอกสาร ฝุ่นบนปกแฟ้ม หน้ายันกัดเข้าจมูก จับกลิ่นอับของกระดาษโบราณ ภูวดลเปิดแฟ้มช้าๆ เผยหน้ากระดาษเหลืองกรอบ เป็นรายงานการใช้เตียงคลอดครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แถลงไว้ว่า คุณแม่ลำดับที่ สี่สิบสอง สิ้นใจกลางคลอด แอนอ่านประโยคสั้นๆซ้ำหลายรอบ ราวกับมีใครกระซิบอยู่ข้างหูว่า อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหาย ฝังไว้ใต้พื้น ภูวดลทิ้งเสียงต่ำ ใช้ปากกาไฮไลท์รอยจารึกคำว่า ดำเนินการปรับปรุง แอนมองตามจุดสำคัญในแฟ้ม ตาของเธอสั่นไหวด้วยความกลัวและอยากรู้ ทั้งสองเดินมาที่มุมห้องคลอด ด้านใต้ท่อระบายอากาศ มีแผ่นเหล็กกลมเล็กๆล็อกด้วยน็อตสนิมเกือบเต็มแถว ภูวดลคว้าไขควงจากชุดเครื่องมือ คลอนน็อตทีละตัว เสียงกรึบกรับสะท้อนในห้องว่างเปล่า เมื่อดึงแผ่นเหล็กขึ้น เผยช่องปิดตรงพื้นเล็กลงไปหลายคืบ แสงไฟมือถือส่องไม่ถึงก้นหลุม เสียงอากาศสะดุด ราวกับห้องใต้ดินกำลังหายใจ
แอนจูงมือหมอภูวดลให้ลงไป พื้นกระเบื้องลื่นเพราะฝุ่นเก่า มือทั้งสองสั่นขณะก้าวลงบันไดคอนกรีต ด้านล่างมีกลิ่นความชื้นและสนิมปนกัน นกฮูกตัวเล็กซ่อนตัวในมุมมืด พื้นกระเบื้องแตกเป็นลาย ใกล้กับโต๊ะเล็กโบราณที่เคยเป็นเตียงคลอด ฝุ่นหนาเกือบครึ่งฟุตคลุมเตียงเก่า มีสายสะดือเทียมพลาสติกพันอยู่กับโครงเหล็ก แอนชี้นิ้วสั่น นี่มัน มุมหนึ่งคือหลุมฝังศพ แผ่นป้ายหินมอนขนาดเล็กจารึกชื่อนางสาววิภาชำสุข พร้อมวันที่เสียชีวิต สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งเก้าเจ็ดแปด สายสะดือพาดผ่านขอบหลุม ราวกับพยายามดึงบางสิ่งกลับคืน แสงไฟฉุกเฉินสว่างขึ้นกระทันหัน เผยให้เห็นร่างแม่บ้านสมนึกยืนตะลึงที่บันได ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นกำลังเรียกร้องให้คืนทุกอย่างที่พรากไป เงียบสงัด นอกจากเสียงลมหายใจของกลุ่มคนเวรดึก ที่ทาบทับกับเสียงกระซิบจากพื้นดินใต้เตียงคลอดนั้น
แสงไฟในห้องคลอดกระพริบถี่ราวกับหัวใจแม่ที่กำลังสาดลมแรง วิญญาณแม่คลอดปรากฏขึ้นตรงปลายเตียง ร่างโปร่งใสของเธอสวมชุดคลุมคลอดโบราณ ปลายผ้าสีซีดไหวไปมา ราวกับถูกลมไร้ตัวตนพัด เงาสีขาวอมเทาร่างสั่นเล็กน้อย มือบอบบางยกขึ้นโบกไหว เรียกชื่อคุณแม่คนไข้ใหม่ คุณ เสียงแผ่วเธอกระซิบพลางก้าวเข้ามาช้าๆ คุณแม่ที่นอนรอคลอดตื่นจากหลับตา เธอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านทั่วร่าง หัวใจสั่นเพราะไม่เห็นใคร แต่ภายในอกกลับเหมือนมีสองเสียงเต้นพร้อมกัน นายแพทย์ภูวดลก้าวออกมาจากมุมห้อง มือขวาจับสัญญาณตรวจหัวใจไว้แน่น ปลายนิ้วเขาสัมผัสคลื่นชีพจรที่ไม่เคยหยุดนิ่งในค่ำคืนนี้ หลีกไป ภูวดลตะโกนเสียงเข้ม แต่เสียงเขากลับดังก้องแผ่วในหูตนเอง แม่บ้านสมนึกยืนหลังกำแพงเธอยกมือปิดปากแล้วปล่อยน้ำตา เสียงฮัมและครืดผสานกัน ถักทอเป็นสายสะดือแยกยืดออกจากพื้น วิญญาณคืบคลานเข้ามาใกล้เตียงช้าๆ รอยเท้าบนกระเบื้องไม่ปล่อยรอย มีแต่ความเย็นเจี๊ยบซึ่งช้อนขึ้นมาจากใต้ดิน คุณแม่ในเตียงขยับตัวอย่างหวาดหวั่น หายใจแรงจนผ้าปูสั่น ภายในอ้อมแขนวิญญาณปรากฏเงาร่างทารกแรกเกิด ดวงตาปิดสนิท
เสียงทารกร้องไห้ก้องขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังสนั่นทั้งห้อง ราวกับไข่แดงกระทบเปลือก แอนคว้ากุญแจห้องฉุกเฉิน ปลดออกแล้ววิ่งเข้ามาขวางกลางระหว่างวิญญาณกับคุณแม่ อย่ายุ่งกับเธอ เธอตะโกนพลางใช้แสงไฟฉุกเฉินส่องไปยังร่างวิญญาณ ความเป็นจริงบิดเบียนวิญญาณแม่คลอดสะดุ้งเงียบ ร่างพร่าเลือนสั่นไหวก่อนจะยกมือขึ้นดึงผ้าปูเตียง เตียงคลอดกระดกขึ้นมุมหนึ่งเผยให้เห็นสายสะดือพันรอบโครงเหล็ก ราวกับเชื่อมต่อชีวิตสองโลกไว้ด้วยกัน ภูวดลก้าวเข้าหาอย่างระวัง เขาเด็ดใจหยิบสายสะดือขึ้นมาจากขอบเตียง มือที่เย็นเฉียบของวิญญาณคลอเบาทันใดนั้น สายสะดือขาดที่ปลาย มือทั้งสองของภูวดลวันลานอากาศสั่นสะท้านราวกับพลังงานทั้งคืนรวมกันในจังหวะเพียงหนึ่ง เสียงหัวใจเครื่องส่งสัญญาณเตือนเป็นบีบแหลม สะท้อนในอกทุกคนว่า เวลาใกล้ถึงจุดเปลี่ยนแล้ว แสงไฟฉุกเฉินกลับมาเต็มจ้า วิญญาณแม่คลอดถอนสายสะดือในอากาศ พลันหายวับไปกับความเย็นกลืนห้อง ความเงียบพุ่งทะลวงเมื่อไม่มีเสียงครืด ไม่มีเสียงร้องไห้ เหลือเพียงเสียงลมหายใจคนเป็นกับเสียงชีพจรที่กลับมาเป็นปกติอย่างช้าๆ แอนเท้าสั่น เธอหายใจรวด หัวใจยังคงเต้นแรง แต่รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอเผชิญในคืนนี้ยังไม่จบจนกว่าจะรุ่งสาง
เย็นเฉียบของคุณแม่คนไข้ใหม่ นอนดิ้นเพียงเบาๆ ชีพจรยังไม่นิ่ง แต่คงต้องรีบทำคลอดก่อนทุกอย่างสายเกินไป ภูวดลกระพริบตา เท้าก้าวถอยเล็กน้อย เขามองไปยังพื้นกระเบื้องที่เคยขยับได้ ดวงตาขึง ตัดสินใจหยิบปลอกมือผ่าตัดขึ้นสวม เราไม่มีเวลาแล้วแอน เต็มใจช่วยฉันทำคลอด ตอนนี้เลย น้ำเสียงเขาเข้มข้น ทว่ามีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ในทุกคำ แอนก้มลงตรวจสัญญาณร่างกายคุณแม่ ฝีมือแกร่งแต่มือยังสั่น เพอพยักหน้าแทนคำตอบ ดวงตาที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความหวัง เสียงหัวใจอ่อนแรงของเครื่องมือตรวจชีพจร สลับกับเสียงลมหายใจคุณแม่ ทีมงานเวรดึก ตั้งโต๊ะเครื่องมือ เตรียมผ้าเครื่องมือผ่าตัด นับหนึ่ง สอง สาม ภูวดลใช้ความนิ่งราวนักดนตรีเริ่มบรรเลงดนตรีโศกศิลป์ เสียงมีดผ่าตัดตัดผ้าปูคลุมสะท้อนกังวาน แอนส่งอุปกรณ์ให้เขาราวเป็นมือข้างหนึ่งของวิญญาณที่อยากมาปรากฏตัว เธอซับเหงื่อผ่าข้างเขาบอกให้กำลังใจเบาๆ นาทีต่อมา ชีพจรตึงขึ้น จนเครื่องส่งสัญญาณดัง บีบ บีบ ชัดเจนกว่าที่เคยเป็น เสียงหวังแล่นทะลุความเงียบ ได้แล้ว หัวทารกโผล่ ภูวดลตะโกนเบาๆ มือยังคลอคลึงเบา
วิญญาณใต้เตียงเงียบสนิท ไม่มีเสียงครืด ไม่มีเสียงร้อง ราวกับยอมให้คืนความสงบชั่วคราว แอนเช็ดตัวเด็กแรกเกิดวางบนอกคุณแม่ น้ำตาทั้งสองตกใน ความโล่งใจเผาไหม้เต็มอก แสงประตูห้องคลอดเปิดกว้าง แสงอรุณแรกสาดส่องเข้ามา ลำแสงสีอมอุ่นลงบนร่างคุณแม่และลูกน้อย แต่เมื่อแอนหยิบผ้าปูใหม่คลุมเตียงขึ้นดู มีรอยฝีเย็บเลือดจางๆ ทอดเป็นรอยวงกลมบนผืนผ้า หนึ่งในเขี้ยวลายไม่เคยจางหาย ภูวดลมองรอยเย็บนั้น มือเขาสั่นเล็กน้อย แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยคำถามว่า คืนต่อไปเตียงนี้จะเงียบสงบจริงหรือ เสียงลมยามเช้าพัดผ่านหน้าต่าง คลื่นความตึงเครียดค่อยๆคลาย แต่ความสยองยังคงรอวันกลับคืนเสมอ
แสงเครื่องฆ่าเชื้อยังคงล่องลอยเป็นละอองในห้องคลอดโบราณ ผืนกระเบื้องแตกร้าว เผยรอยเปื้อนฝุ่นเก่า แม่บ้านสมนึกผลักประตูเข้ามาในยามวิกาล หัวใจเธอกระตุกเมื่อเห็นผ้าปูเตียงสีขาวปักเปื้อนคราบเลือดสด เป็นรูปเหมือนฝ่ามือมนุษย์ เธอเช็ดถูจนคราบซีดจาง ทว่าทันใดนั้น ไฟฉุกเฉินดับวูบในจังหวะเดียวกับเสียงฮัมแผ่วๆ ดังขึ้นจากมุมห้องใต้ท่อระบายอากาศ เสียงล้อเตียงกระทบกระเบื้อง ครืด ครืด เบาๆ แต่แน่นนิ่งในความมืด พยาบาลแอนฉายไฟฉุกเฉินเข้าใกล้ เตียงสั่นสะเทือนราวกับมีสิ่งมีชีวิตพยายามลุกขึ้น เธอหัวใจเต้นโครมคราม เมื่อจู่ๆเสียงทารกร้องไห้แผ่วๆ ไหลทะลุความเงียบจนขนลุก มีใครอยู่ที่นั่นไหม แอนสะกดใจ ยืนหยัด แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเหนือน้ำตา กลับไม่เห็นใคร นอกจากความมืดพร่าเลือนที่สั่นไหว นายแพทย์ภูวดลมาถึงสะพายแฟ้มประวัติหนาทึบในมือ ฝุ่นบนปกแฟ้มอาบรัดอาบเขียวคล้ายเกลือโบราณ ทุกบรรทัดในรายงานฉบับปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด บันทึกว่า คุณแม่ลำดับที่ สี่สิบสอง เสียชีวิตกลางคลอด เตียงชุดดังกล่าวเลิกใช้และฝังใต้พื้น ทั้งสองขยับเข้าไปยังมุมห้องใต้ท่อระบายอากาศ แผ่นเหล็กกลมเล็กๆถูกคลายออก เผยช่องมืดลึกลงไปในห้องใต้ดิน พวกเขาดึงฝุ่นเก่าจากบันไดคอนกรีตห้องลับใต้พื้น พบเตียงคลอดโบราณถูกฝังลึกท่ามกลางสายสะดือพลาสติก สีน้ำเงินพันโครงเหล็ก และหลุมศพแผ่นไม้อ่อนจารึกชื่อนางสาววิภาฉ่ำสุข วันที่เสียชีวิต สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ทันใดนั้น แสงไฟคลอดในห้องชั้นบนกระพริบรัวในยามดึก
วิญญาณหญิงเจ้าของหลุมผุดขึ้นตรงปลายเตียงชุดใหม่ ร่างเธอพร่าเลือนในชุดคลุมคลอดโบราณ สายสะดือยาวพลิ้วตามลมไร้น้ำหนัก มือเธอโบกไหว เรียกชื่อคุณแม่คนไข้ใหม่อย่างอ่อนหวาน เออ คุณ เธอกระซิบเปล่าเปลือก แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่ความเย็นจับอกคุณแม่ผู้คลอด จนลมหายใจสะดุด ภูวดลก้าวออก มือตะปบสัญญาณชีพจร มือเธอสั่นพร่า พลันตะโกนหลีกไป แต่เสียงกลับแผ่วกังวานในฝ้าเพดาน สายสะดือโปร่งใสไหลไปตามขอบเตียง แอนขวางกลางไม่ใช่แค่ความกล้า แต่ด้วยไฟฉุกเฉินในมือ รังสีสว่างสาดส่องจนวิญญาณสะดุ้งก่อนยกมืออันเปลือยกอดร่างคุณแม่ ครู่หนึ่ง เตียงกระดกสูง แสดงสายสะดือพันโครงเหล็กแน่นขึ้น เผยพลังงานกลางอากาศดึงรั้งโลกสองฝั่ง ภูวดลค่อยๆ ดึงสายสะดือออกจากโครง มือเธอสัมผัสไอเย็นเจี๊ยบ ความเงียบพุ่งกระแทกเมื่อเสียงบีบของเครื่องวัดชีพจรกลับมา แสงอรุณสีอ่อนโยนยามเช้า สาดเข้าประตูห้องคลอด ทีมเวรปลดความตึงเครียด แอนเช็ดตัวไว้บนอกคุณแม่ เกล็ดน้ำตาในอกเผาไหม้จากความโล่งใจ แต่เมื่อเธอผ้าเตียงใหม่คลุมเสร็จ มีรอยฝีเย็บเลือดจางๆ เคียงกึ่งกลางผืนผ้า วงกลมเลือดที่ไม่เห็นเลือนหาย ภูวดลมองลายเย็บ ใบหน้าสั่นฟร่าในแสงอรุณ เธอฝันถึงคืนต่อๆไป พร้อมคำถามเร่งเร้าจากลึกในอกว่า คืนนี้ เตียงยังสยองอยู่หรือไม่ และในท่ามกลางเสียงลมหายใจแม่น้อยกับลูกแรกคลอด การตระหนักรู้เป็นครั้งสุดท้ายว่า ความสยองไม่สิ้นสุดเพียงกับรุ่งสาง
ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่อง เตียงคลอดสยอง ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับ ถ้าหากฟังแล้วชื่นชอบ ทางทีมงานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ